มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจ มาฟังหมอลำพี่น้องมา เอาที่สบายใจพี่น้อง ได้บ่บู โอ้ยน้อ เอาโลดเด้อ เด้อจ้า เอาที่สบายใจเอ้ย คันสิไปนำเขาบ่ว่าหยังดอกเด้ออ้าย ฮักแปรตายทุกแลงเช้า สิอดเอาดอกเด้อพี่ ดอกเด้อพี่ ถ้าเขาดีกว่าน้อง คงขอร้อง ให้บ่ฟัง โอ้ย โอ้ยน้อง เด้อใจเอ้ย ฟ้าวหลายก็ไปก่อนกูโลด เอาที่สบายใจ ดนตรีก็ได้ <laughs> หมอลำมาแล้วพี่น้อง เอาที่อ้ายสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง น้องไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขัง เมื่อมีความหวังข้างหน้า ถ้าดีก็ไป เหตุดีนำจนหมดคำสิเว้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดอ้าย เอาที่สบายใจ ไปซะอ้าย มักเขาหลายก็ไปโลดพี่ ถ้าอยู่ใกล้กันมันทรมาน บ่มีความหวาน บ่มีความสุข เป็นทุกข์ทั้งปี น้องยอมหลีกทางเปิดใจให้อ้ายเต็มที่ แต่ยังจำสิ่งดีๆ ที่เคยมีต่อกันมานาน บ่ต้องย้านน้องขวางทางดอกนา บ่ต้องย้านน้องขวางทางดอกนา คันคิดว่าไปได้ดีก็หนีทางน้องก็สมใจ บ่อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์ ถ้าอ้ายมีความสุขก็ว่าในทางน้อง เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก่อนก็มีความหมาย ความรู้สึกน้องเองก็อายแสนอาย ที่ดูแลอ้ายให้ดีสู้เขาไม่ได้ เป็นคู่ใจที่อ้ายสิ้น เสน่หา เลือกเอาคนที่อ้ายสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของใครตามใจเลือกไปไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งน้องยังรออยู่นะพี่จ๋า ผิดหวังให้กลับมา น้องคอยท่าเป็นยาฆ่าใจ รับได้กับสิ่งที่อ้ายทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงอ้ายจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัย เจ็บเพียงใดสิอดเอา หัวใจอีนางเบิดคำเว้า หัวใจอีนางเบิดคำเว้า ถ้าอ้ายฮักเขาสิดีคักแน่ สิดีคักแน่ สิดีคักแน่ ทั้งฮักทั้งแคงก็ห้ามอ้ายบ่ได้ บ่ได้ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ไปเลยอ้ายบ่ว่าหยัง เก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่อ้ายคิดว่าสบายใจ ทุลักทุเลส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันพี่น้อง ผิดพลาดบ่ว่ากัน ม่วนๆ ผู้ร้อง